สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL ครับบรรยากาศช่วงแลงๆครับ5 โมงกว่าๆครับพี่น้อง เพิ่นก็สิซ้อมประมาณ6 โมงทุ่มเอ้า อ้าวมาเจออาจารย์ตันสวัสดี
สวัสดีครับพ่อกานต์ชัยครับ สวัสดีครับ
พาซ้อมบ่ลูกหรือยัง
พาซ้อมครับแล้วก็นั่งเขียนเพลงมาแต่แล้ว
พาซ้อม
ตั้งทวนเพลงเจ้าของ
เพลงอันใดอีก
เขียนใหม่
เขียนมาอีกแล้ว
<laughs> ครับเขียนใหม่อีกแล้ว
มีเพลงหยังเพลงหยังชื่อเพลง
เป็นลำเพลินชื่อเพลงฮักหลุดมือที่สะดืออีสานครับ
สะดืออีสานก็ต้องเป็นสารคาม
แม่นครับสุโกสุมเฮานี่ล่ะ
โกสุมนี่ล่ะ
แม่นครับ
ฮักหลุดมือที่สะดืออีสานมา
แม่นเป็นลำเพลิน
เป็นลำเพลินบ่
แม่นครับ
ไม่
ลองฟัง
คันสมมติว่าสิขอฟังสิเป็นอันเกียรติแก่ช่องอยู่บ่นี่
ได้เลยครับนี่เป็นช่องแรกเลยช่องแรกเลยซึ่งผมก็ยังไม่ได้ต่อยอดหมด
ช่องแรกแล้วเนาะ มา ป้า
พอกันใช่ดีเป็นช่องแรกเลยครับ
มีดนตรีไปมีไก่บ่อ๋อ
ยังบ่มีครับผมแต่เขียนแล้วแล้ว
มีเกินมันเป็นกลอนลำบ่กลอนลำเพลิน
เป็นกลอนลำเพิ่น
เอาลองดูลองป๊าดเป็นเกียรติอีหลีวะ
นะครับมีเกินผม ละน้ำบึงกุยยังล้นอัง บ่คือดัง นอใจสาว แสบอุราเจ็บปวดร้าวผนังเจ้าเกทักพี่ เหยียบใจไอจนมามุนเอเล เอเลกะละแมนเอเล
อืม
มาเจ็บเด เท ละ มามือนี้หักหลุดมืออยู่สะดือ อีสาน พี่ อันนี้เกินได้นี่
อ่า
ขออยากอ่านสินครับว่าตะเกียบ ก่อนสองเฮาเคยมาเอ่ยว่าจากกันมันคงไอ้พาลานวลอนงเบิงตะเงินลงอยู่หิมบึงกุยโอ้คำหวานจะตานหวานช่วย ซบไหลเหลียวมองบึงกุยน้ำกระทบฝั่งเฮานั่งสบตาแหล่งนี้สะดืออีสานเปรียบจุดกึ่งกลางโหมหัวใจ เมืองกุสุมพิสัยสารคามมองเฮาเคยมาแต่บ่น่าเสือเถือนี้สิมีน้ำตาเจ้านั้นนัดไอ้มาเอ่ยคำลามองว่าฮัก กัน โอ้ยเดนอเจ็บกระโดน้ำตาไหลคลออาบแก้มสองหน่วยถือคนสวยนี่มาในสังต้มทิมป้าไอให้มองกำไฟนองโอ้ยไฟนองขวางใช่ไหมมาเย้ยลืมคนละเคยถนอมหักปักใจแต่กี้มามือนี้คนดีบ่เห็นอวยควงหนุ่มรวยผู้โกมาโชว์ไอให้เห็นใจเคยเต้น เคยเต้น เคยเต้นกะละแม่นละเคยเต้นตันตื่นสื่นบ้านตึกพนันประหารหัก หมุนลงตรงนั้น จำได้บ่นอนงคลานวานาอุทยานเมืองโกสัมพีเบิ่งลิงอยู่หิมลำชีกาบพระมิ่งเมืองก่อนเมื่อวันวาน ไฟอายยังจำยังเจอคำสัตย์คำซื่อที่สะดืออีสานกับกันฝ่ายเจ้าลาวัน แปรผันปันปีนเปลี่ยนใจ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
โอ้ยนอนโอ้ยนอนางเอิกแตกมังใจมนมางเมื่อนางน้องป่าปล่อยไปลอยลอยน้ำตาย่อยหำห้องมองเศร้าเป่าได้สังลืมใดสารโนลืมใดไว้ใจทางอื่นปล่อยบิชัยยืนเกิดส่วนเธอนั้นบ่เดมแก้มอำทำอำลำน้ำเขาแก้มอำทำหนีไปนำทางเข้าลืมความหักสองเฮาอยู่สะดืออีสานพี่ หักอายหลุดมืออยู่สะดือ
มากัน มา
อีสาน
พอท่านกินมาล่ำก่อน
พี่
นี่พี่น้องครับฝากไว้นะครับฮักหลุดมือ
จบแล้วครับ ที่สะดืออีสาน
ที่สะดืออีสานเป็นล่ำเพลินมวลมวล
ครับ แม่นครับไม่ได้เขียนแล้วใช่ไหม
จากพระเอกตันบ่พ่อ
ผู้ใด ผู้ใดอยากให้กานต์ชัยลองคอมเมนต์มามึงดู แต่ว่ามือนั้นบ่จูใจปานใด
อันใดมือใด
ที่น้องแบมล่ำเขาว่าอยากฟังน้องบอมล่ำ
อ๋อ นี่
อ้าว
ก่อนใดพ่อ
ก็ล่ำเพลินก็ล่ำล่า ของพี่ตันน่ะ
น้ำลาเมื่อเด้นี่เด้
แค้นมาแค้นมา
ป๊าดโถ
เสียสิเลียงน้ำดอก
เอ้ยบ่เลี้ยงหนูกะลำพ่อ
นาน
เขาบอกว่าพลทุกคนว่าอยาก คนที่ไม่เคยฟังเขาบอกว่าอยากฟังเสียงน้องบอมลำถ้า
อืม
ลำทำนองเนี้ยเสียงน้องบอมจะพุ่งกว่าเขาบอก
แม่น
อ่ะพี่น้องฟังเบิกปาดพี่น้องคนลุก
<laughs> เดี๋ยวฟังก่อนมื้อพอกันใช่ เดี๋ยวฟังก่อนล่ำเขียนใหม่ดีมั้ย
แมน ให้สิร้องเองซะบ่
อันที่นั่งเขียนอยู่มื้อนั้นน่ะบ่
นางเขียนจบเจ้าชั่วมือเลย
ซื้อเพลงม่วนๆเลยฮักหลุดมือที่สะดืออีสาน
ค่ะ
ฮักหลุดมือที่บึงกุยมันก็บ่แม่นแล้วเนาะเอ้า
ให้ขึ้น
ลำบ่ทันถึงผงเวลาลงผลมาไหลบ่อยากไกลพี่น้องเวลา นั่นจ่อมาขอบคุณมิรักแฟนเพลงขอบคุณพี่น้อง FC ที่มานั่งฟังจนซอดแจ้งสอดหุงสุดท้ายนี่อำลาพระจากสุดท้ายไปเมื่อแล้วส่งทางพี่น้องโดยล่ำรองล่ำลาจากน้องบอม
คุณธิดา
คุณ ธิดาเพชรบ้านแพงครับ
โอ้ย โอ้ยละน้อ สมควรแล้ว สิสั่งลานาแฟนแฟนเอ้ย โอ้ยน้อโอ้ย นายละนาง เหลียวเห็นแสงส่องฟ้าหมู่ไก่กะขันโก สักกุณาแนวนกบินฮอนนอวัน เจ้า ละบ่าวสาวฟังลำฟ้อนสิเมื่อนอนย้อนลา ลอย ฝ่ายผู้ลำกะเมื่อยมอยสมควรแล้วสิสั่งลา ละเห็นพ่อลุงแม่ป้ายายาพากันหยาบไผนอนหลับกะปลุกกันเอิ้นว่าหมอลำสิลง หาน ละพ่อกำนันผู้ใหญ่บ้านกรรมการกำทุกฝ่ายเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยความสงบทุกท่านในงานนี้แม่นทุกนาย ละขอบพระคุณน้องอายที่มาร่วมในงาน ชมลูกหลานมาลำ มา ลำตั้งแต่ค่ำนอจนแจ้ง และการแสดงได้พลาดพลั้งท่านผู้ฟังอย่าเปิดนายสองมือนบกราบอภัยถือเป็นลูกเป็นเต้า แน่เด้อเจ้าท่านผู้ฟัง เจ้าภาพเจ้าศรัทธาสิไปจ้างไปนำมาลำใส่ อยู่บ่ไกลบ่ไกลมาเยี่ยมยามถามไทย เฮายินดีรับใส่ขอฝากไว้อย่าปล่อยปา ลาสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อจ้าพุ่นกำฝ่ายสารคาม น้ำอำเภอโกสุมเมืองโกสัมพี เจ้า ละตำบลแพงเด้อเป็นเงา ทินเดิมเดิมมองอยู่ ฝากแฟนๆให้ซอยอยู่ สู้คำดอกลำแยง และการแสดงก่อนจบสิ้นศิลปินเสียนสั่ง แล้วขอไว้ใจให้เป็นฟัง ขอไว้ใจให้เป็นฟังผู้เพนนังท่าเตยใจเย็นไว้สากก่อนเด้อ ให้ พบเจอแต่สิ่งดี จงมี สุข ให้ความทุกข์และโรคภัยจงไกลหนี ให้ ร่ำรวยเงินทองทรัพย์มากมี ให้สุขีสุขขังทุ กท่านเอ่ย นับเวลาต่อจากนี้พาน้องพี่ฟ้อนอ่อนอ่อน ละเตยสั่งลาลุกขึ้นย้อน ก่อนหมอลำสิลงหาน ไปงานหน้า ก่อนเด้อแฟน โอ้ยเด้นอ โอ้ยนาโอ้ยนอยละนาม ขอบคุณค่ะ ขอเรื่องพอ
ป๊าด มีคำเดียวที่สิว่า
นี่
บ่มีคำสิเว้า
<laughs>
ม่วน
ขอบคุณค่ะ
ถือว่าสุดยอด
เพิ่นลำถึงเพิ่นสิลำถึงพ่อแบมอยู่
เพราะว่าน้องบอมจะเป็นคนเสียงหลายแล้วลำแล้วพุ่ง สุดยอด
ขอบคุณค่ะ
สุดยอด เทอมนี้ขอฝาก ลูกสาวนำเด้อพี่น้อง น้องบอมกุลธิดา ฝากพี่น้อง FC ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL แล้วก็ FC สาวน้อยเบิ่งแยงแล้วก็เบิ่งน้องตันนำ
ค่ะ
ครับ
ปีนี้พ่อบ่ได้คือนำเด้
อืม
สิให้กำลังใจอยู่ทางล่าง
ค่ะแต่พ่อก็ไปเป็นกำลังใจให้คือเก่า
ไปทุกงาน เอ้าขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอให้เฮงๆ
ขอบคุณหลายๆ ครับขอบคุณ
ขอบคุณนะค
ปังๆเด้
ครับขอบคุณครับ
ะ
อจ้าสวัสดีจ้า
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ